สวัสดีค่ะ FC เมื่อวานเอ็ดก็ได้ไปติดตามตัวเลขเต่ายักษ์ ที่บ้านคุณแม่นิดนะคะแอดก็ได้เล่าเรื่องของคุณแม่ตะเคียน วันนี้แอดก็จะมาขอโชคลาภกับคุณแม่ตะเคียน เพราะว่างวดที่แล้วนะคะ น้องที่ได้มาทำบุญเก้าวัด ที่วัดดงไพร ก็ได้เดินมาดูต้นไทรนะคะ แล้วก็ เห็นต้นตะเคียนก็เลยมานั่งจุดธูปขอโชคลาภกับคุณแม่ตะเคียน ก็ได้ 405 3 ตัว วันนี้แอดก็ได้เข้ามานะคะ ขอบุญบารมีของแม่ตะเคียน แอดก็ได้ขอเข้ามา เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ขออนุญาต แม่ตะเคียนนะคะ จุดธูปแล้วก็ได้จุดธูปเสียงทาย ขอ3ตัวนะคะ แอด เริ่มจุดธูปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ ดูว่าเลขธูปจะออกตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเอสจะพา FC เดินดูรอบๆนะคะ เมื่อวานนะคะมีคนมาแก้บนที่ ได้แก้บนว่า ขอ เลขนะคะ แล้วก็จะซื้อชุดไทยมาถวายท่าน เอสก็ไม่ได้มานะคะ เมื่อวานน่าจะเป็นชุดสีแดง ชุดนี้นะคะ ชุดใหม่ สวยนะคะ ชุดสีแดง นี่ค่ะ เดี๋ยวรอเลขทูปแล้วแอดก็ จะพา FC นะคะ เดินดูรอบๆบริเวณ น่าจะมีคนมาขอนะคะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็มีรอยแป้ง ที่ ได้ ทานะคะ บริเวณ รอบๆต้นนะคะ ก็จะเดินดูเรื่อยๆนะคะ FC ถ้า เห็นตัวเลข ที่เป็นรอยแป้งที่ มีคนทาไว้นะคะ วันนี้แอดก็มาติดตามตัวเลขให้ FC นะคะ ที่ต้นตะเคียนที่วัดนะคะ เพราะว่ามีคน ได้ตัวเลขนะคะ งวดที่แล้ว3ตัว ก็ได้มาแก้บนนะคะ ถวายชุดไทย วันนี้เอสจะให้ FC นะคะที่มากับเอสนะคะ ได้ ลองทาแป้งนะคะ ขอ คุณแม่ ต้นตะเคียนนะคะ เดี๋ยวเอสจะลองขออนุญาตคุณแม่ต้นตะเคียนแล้วก็ ให้ FC ได้ทาแป้งนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ ก็ไม่มีใครอยู่บริเวณนี้นะคะเอสก็จะถามดูว่าบริเวณนี้ แม่ตะเคียนที่ขึ้นมาจากน้ำ อายุประมาณกี่ปีนะคะเอสก็ยังไม่ทราบเพราะว่า ไม่มีใครอยู่บริเวณแถวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ FC นะคะทาแป้ง จะ ทารอยใหม่เนาะ ตรงไหนดีนะคะ หรือว่าตรงไหนดี นะคะ ทาตรงไหน ตรงนี้ไหม จะเปิดนะคะเปิด ตรงไหนเนาะ ทาบริเวณนี้ก็ได้เนาะ นะคะ FC เดี๋ยวเอสก็จะขอบุญบารมี แม่ตะเคียนนะคะ ขอโชคลาภ ขอ3ตัวขอให้ตรงกับเลขธูปนะคะ แอดก็ไม่เคยมานะคะ เพราะว่ามีคนบอกว่า ท่านให้โชค แอดลองรูปดูนะคะ เห็นยังไงบ้าง FC เห็นไหม เห็นตัวเลขไหมคะ
เห็นเลข8 เลข8
8 8อะไรคะ
เลข8
เดี๋ยวนะเอสจะส่องให้ FC ดู
เนี่ยตรงนี้ก็8เนี่ย
8 8ไหม
เนี่ยตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม8
8 8 8อย่างนี้ใช่ไหมคะ เห็น3ตัวไหม
เห็น8ตัวเดียว
เห็น8ตัวเดียว
แอดรูป
ดูไหม ขอรูปอีกทีหนึ่งนะคะ FC
รูปอีกรูปอีก รูปหลายๆรอบเลย
นะคะ
แล้วเลขก็จะขึ้นเองแหละ
โอ้ย5 528ไหม หรือยังไง เห็นต่างกันไหมคะ เห็นยังไงบ้างคะ เนี่ยรอยเนี่ยจะชัดมากเลยเนี่ย เหมือนท่านให้อยู่นะ
ไม่ลงหนังเยอะอะไรเนี่ย
เหมือนให้อยู่นะท่านให้อยู่นะ FC เหมือนเอสเห็นตรงนี้นะคะ เนี่ย ที่เอสรูปตรงนี้นะคะ FC เนี่ย เหมือนขึ้นเลยนะคะ เหมือนท่านให้อยู่นะ นี่นะคะ FC มีใครเห็น เป็นตัวอื่นไหม เนี่ย เหมือน58ไหม หรือยังไง เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะคะมี FC ทาแป้ง ขอโชคขอลาภนะคะ เห็นไหม
ไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นเหมือนกัน ขึ้นบ้างไหม
อืม
ขึ้นเป็นตัวเลขนูนบ้างไหมคะ
ไม่รู้
เดี๋ยวนะคะ เหมือนว่า จะเห็นแต่ว่า เหมือนท่านจะบอกอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ FC ไม่ถนัด
เหมือนอยู่ที่อื่น
ที่ไหนอะ
มาดู
รอยเดิมเหรอ วันนั้นพอมาเห็นตัวสีแดงๆ นี่รอยเดิมนะคะ FC เดี๋ยวเอจะพา FC ไปดูเลขธูปนะคะ ไปดูว่าตัวแรกจะเป็นเลขอะไร ท่านอาจจะ ให้โชคทางเลขธูปนะคะ 97นะคะ FC 97ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นเลข4แต่ยังไม่หมดนะคะ974 974นะคะ974เนาะ FC
ค่ะ
974จริงๆค่ะท่านให้974ค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ FC วันนี้เอสพามาติดตามตัวเลขแม่ตะเคียนที่วัดนะคะเพราะว่างวดที่แล้วมีคนได้405 3ตัวนะคะมาขอที่นี่ วันนี้เอสก็มาขอบุญบารมีท่านนะคะ และขออนุญาตได้ ถ่ายคลิปให้กับ FC ด้วยนะคะ เมื่อกี้ได้รูปแป้งแล้วก็ มองไม่ชัดเนาะ นะคะ ก็จะให้ FC ได้ดูว่า จะได้ให้ทาแป้งตรงไหนอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็มีชุดไทยอยู่ประมาณ3 4 5 6 7 8 ชุดนะคะตอนนี้มี8ชุด ชุดไทย ที่ มีคนมาถวายนะคะ ชุดใหม่เนาะสีแดงเมื่อวาน ที่มีคนมาแก้บน ชุดใหม่ๆอยู่เลยน่าจะเป็นชุดนี้แหละ ค่ะ FC คนไหนที่เห็นตัวเลขนะคะ ที่แอดได้ถ่ายไปไม่ว่าจะเป็นเลขธูปหรือว่ารอยแป้ง ที่แอดได้ทาแป้งเมื่อกี้ ชุดไทยที่นี่นะคะก็เก่าแล้วถ้า FC อยากจะถวายท่านนะคะ ก็ ติดต่อแอดได้นะคะกับช่องคนมีฝัน เพราะว่ามีคนมาถวายก็ได้3ตัวงวดที่แล้วนะคะ ตัวสีแดง มีก็ทั้งหมดตอนนี้ก็มีทั้งหมด8ชุดนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขธูปก็974
แอดลองไปทาตรงนี้
เดี๋ยวรอ ทาแป้ง อีกรอบหนึ่งนะคะก่อนกลับบ้าน จะให้ FC ได้ดูอีกรอบหนึ่ง ค่ะ สาธุสาธุขออนุญาตนะคะคุณแม่ตะเคียนลูกขอบุญบารมีขอโชคขอลาภ
ไม่เห็น
ขึ้นอ่ะนูนอ่ะ นี่นะคะ FC 248อ่ะ เนี่ยถ่ายไปนูนเลยอ่ะ เนี่ย ถ่ายรอบเดียวเอง เนี่ย แต่48นี่ชัดนะคะ FC ลองดูนะคะ48นี่ชัดมาก เนี่ย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแอดลองรูปดูอีกทีหนึ่ง ว่าจะใช่ไหม แอดไม่เคยมานะคะแต่ก็อยากจะมาติดตามตัวเลขให้กับ FC ขึ้นไหม ขึ้นไหม ไหน FC บอกว่าเห็น51 51 51หรือ57เนี่ย เหมือนว่าจะเป็นเลข7เนาะ เนี่ย57ไหม
ลองทาแป้ง ทาแป้งตรงเลข5
53 53 53 อ่ะเดี๋ยวลองรูปแป้งดูนะคะ ดูหลายๆที่ FC ที่มองเห็นนะคะ แอดมองไม่เห็นน่ะ แม่ตะเคียนเด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภ วันที่1 สิงหา ขอ3 ตัวเด้อแม่ ขึ้นตัวแดงๆเด้อให้ลูก ได้เห็น ให้ FC ได้เห็น เห็นไหม ไม่เห็นอะไรเลย เห็นไหม ไม่เห็นเลย ค่ะ FC นะคะเอ็ดมาติดตามตัวเลขแม่ตะเคียน งวดนี้ วันที่ 1 สิงหาคม 2565 นะคะ เดี๋ยวจะติดตามตัวเลขต่อนะคะ สวัสดีค่ะ